สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผม BK1 นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับการแนะนำเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Mineflash นะครับเย้นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเปิดใหม่เลยนะครับเอาชีวิตรอดสุดคลาสสิกนะครับแนว One Block นะครับแล้วก็มี RPG นะครับผมก็เป็นแนวผสมกันเนาะนะครับผมก็นะเซิร์ฟเวอร์ก็เพิ่งเปิดใหม่นะแอดมินใจดีเนาะก็สามารถเข้าได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวทักทายคนในเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะครับ Hi เฮ้ยผมมียศ YouTube ด้วยเห็นปะสวัสดีครับ นี่นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับแอดมินใจดีนะครับที่ให้ยศ YouTube มานะทุกคนก็มาเจอผมได้นะดูดิน่ารักปะดูดูดูระบบแฟชั่นมาก่อนดูแล้วดูโมเดลนะครับคือโมเดลเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมเป็นลิขสิทธิ์แท้เนาะนะครับทางเซิร์ฟเวอร์เขาใช้โมเดลแท้นะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะก็โมเดลแท้แน่นอนนะครับก็บอกไม่ใช่โมเดลเถื่อนนะทุกคนสวยมากสวยมากนะครับโอเคเอ้ยสวัสดีครับโอ้ดูดิคนในเซิร์ฟแบบนะน่ารักมากอะไรเนี่ยแอดฟุกเป็นคนน่ารักชอบแข่งชอบแข่งผู้เล่นนะครับเฮ้ยแอดฟุกเป็นคนน่ารักจริงปะเนี่ยนะครับก็ต้องสวัสดีทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพามาทัวร์นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีอะไรกันบ้างนะครับก็โอเคนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมีไอเทมแจกฟรีด้วยนะครับมาคลิกดูเนาะนะครับเฮ้ยมี protect แจกฟรีด้วยโหของเต็มเลยก็ต้องขอบคุณทางแอดมินด้วยนะครับที่ให้ของมาโชว์นะครับอันนี้ผมจะมาโชว์ทุกคนนะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะก็นี่ครับรับ protect ฟรีได้นะครับแล้วก็เป็นกุญแจฟรีนะครับเอาไว้สุ่มกล่องได้นะครับนี่นะครับรับได้ปะถ้ายังรับไม่ได้นะของผมอ่ะเอ่อไอเทมเริ่มต้นนะครับอ๋อนี่ไงนะครับมีไอเทมเริ่มต้นให้ด้วยนะครับนี่เป็นพวกชุดเกราะเนาะนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วก็มารับได้นะครับนี่นะครับมีมีพวกเซตเหล็กให้นะครับนี่ดาบเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับนี่ protect ก็เอาไว้สร้างบ้านได้นะครับผมเอ่อโอ้โห spawn คือใหญ่มากผมจะดูตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยดูดิคุยคนดูดาบดิเท่มากอือหือนี่ครับนี่สวยมากครับ spawn กับโมเดลต่างๆนะเดี๋ยวผมใส่ชุดโชว์ให้ก่อนแล้วกันทุกคนอยากดูชุดอันไหนไหมครับนี่นะครับนี่อันนี้คือเป็นเซตของเขานะครับแฟชั่นแบบสวยมากครับโมเดลคือสุดๆนะแล้วก็นี่ครับเป็นเซตคล้ายๆเป็นเซตมังกรนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูดิเซตมังกรเป็นไงนี่เซตมังกรปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไปอีกนี่โอ้โหเท่จัดเป็นไงทุกคนเท่ป่ะนี่คือเซตมังกรนะครับ ผมชอบโมเดลมากอะ โคตรเจ๋งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมระบบนะครับกล่องสุ่มกันบ้างนะครับ นี่เป็นกาชาสำหรับสายเติมเนาะ ก็ผู้ชมก็ลองมาดูได้เนี่ยครับรายละเอียดต่างๆเนาะนี่ครับโปรโมชั่นต่างๆที่บนป้ายนะครับว่า กุญแจเนี่ยราคาประมาณไหนประมาณไหนนะครับ ผมก็สามารถเนี่ยดูได้ที่บนป้ายเลยนะครับ ผมก็ได้มีนี่พวกแฟชั่นโมเดลต่างๆเนี่ยนะครับสวยงามมากเห็นปะ กล่องสุ่มต่างๆ ก็จะมีบอกนะครับว่าแต่ละกล่องเนี่ย เราจะมีสิทธิ์ได้อันไหนบ้างนะครับ ก็นะมาสุ่มกันดูได้นะครับคนเต็มเลยนะครับโอ้โห ดูดิ นะครับ นี่สวยงามมากนี่เซตมังกรเซตมังกร นะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะฮะ สวยสวยสวยนะครับลองดูได้ อันนี้คืออะไรกล่องสุ่ม Unlimited หุยนี่ครับก็จะมีกุญแจประมาณนี้นะครับเห็นนะ แหมกุญแจก็ตามชื่อกล่องเลยนะอย่างเช่นนี่ฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนครีนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับปึ๊บนี่ นะครับว่าผมจะได้อะไรนะ เฮ้ย ได้อะไรเมื่อกี้ อ๋อได้วัคโคเทคอุ้ย สามสิบคูณสามสิบเลย ถือว่าแบบไม่เกลือนะเมื่อกี้ผมก็ลองไปสุ่มมาเล่นๆนะครับเห็นปะนะครับก็ผมได้ shovel ของ อ่าฉลามมานะครับรวมกับเซตนี้นะครับก็นี่ได้โล่มาด้วยนะครับก็เหลือสามอันแล้ว นะครับนี่เขาลองมาสุ่มกันดูเนาะนะครับก็ ผมว่าน่าจะของดีครับ อ่า fairy โอเคอันนี้กล่อง fairy นี่ชุดก็เป็นเซตประมาณนี้นะครับกล่อง fairy เนาะนี่ นะครับเซตแบบนี้เลย นะครับได้อะไรเมื่อกี้ ถือว่าไม่เท่าไหร่นะไม่เอ้ย โอ้ pickaxe ครับทุกคน เย้โอ้โห เดี๋ยว ต้องใส่กับชุดอันนี้ชุด fairy นะครับนี่คือเซตนี้นะครับทุกคนคือเซตนี้แต่ว่าเอ่อรองเท้าอยู่ไหน ผมขาดรองอ๋อเอ้ยใช่ปะใช่นี้ไม่ใช่นี้ขาดรองเท้านะครับ นะครับแต่ว่าเซตก็ประมาณนี้นะครับนี่ ครับเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ นะครับนี่ของ fairy นะครับ นะก็ แต่ผมชอบอันนี้มากอ่ะผมขอเป็นหมวกฉลามหมวกฉลาม <laughs> หมวกฉลาม อ่านี่น่ารักน่ารักนะครับก็ ไป นะครับก็เนี่ยครับสุ่มตามอันนี้เลยนะครับตามกล่องอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นกล่องสัตว์เลี้ยงปะ กล่องสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็น่าอยู่ฝั่งนี้มีไหมสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนนะ นะครับฝั่งนี้ก็มีนะนะครับมีกล่องพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับอะไรเนี่ยกล่องคาตานะกล่องแรด้วยอุ้ยกล่องหัวใจ กล่องแบบ guardian นะครับก็จะมีนะแต่ว่าเดี๋ยว กล่องสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน กล่องสัตว์เลี้ยง กล่องสัตว์เลี้ยง ผมไม่แน่ใจว่ากล่องสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดินหากันนะครับ โอเค ดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เอ่อ limited เอ้ยนี่กล่องกล่องกล่องสุ่ม limited นะทุกคน ก็เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ เนี่ยทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูได้นะครับ นี่นะครับ ก็เลือกกุญแจนะครับ ตามกล่องเลยนะครับ นี่ Nexus นะครับ เฮ้ยโคตรเท่อะชุดนี้ อุ้ยได้ดาบด้วย อุ้ย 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 โห ดาบยังเท่ เย้ โอ้ โอ้ ดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองกล่องนี้ดีกว่า นะครับ เอ้ย กล่อง limited limited key โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลย อุ้ย ได้โล่ ใช่ปะ นี่ไง นะครับ ยอด นี่ เป็นไง เท่ป่ะทุกคน นี่ นะครับ มีโล่ด้วย นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย นี่คือโล่ฉลามนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กล่องสุ่มเนาะ ก็ลองมาดูกันได้นะทุกคน นะครับ ในของผมเต็มตัวเลยนะฮะ ของผมเต็มตัวเลย แต่ว่าผมหากล่องอันนี้ไม่เจอนะ กล่องสัตว์เลี้ยงอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น shop นะครับ เป็น shop ตรงนี้นะครับ ก็จะมีร้านค้าขายบล็อกต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ก็สามารถกด next ดูได้นะครับ ว่ามีบล็อกอะไรขายบ้าง อันนี้ก็จะเป็นจุดขายแร่ต่างๆนะครับ นี่เลยมาดูได้ อันนี้จะเป็นจุดขายผักนะ มีจุดขายผักด้วยนะครับ ตรงนี้เลย นี่ขายไม้ก็มีนะครับ อันนี้ขายอะไรยังไม่มีนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็น shop ต่างๆเนาะ ก็มาดูได้นะครับ และส่วนตรงนู้นก็จะเป็น quest นะครับ อ่า quest ในส่วนที่ใครที่แบบชอบการทำ quest ก็มาดูได้ เดี๋ยวแวะตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ อ่า ซ่อมอาวุธ อัปเกรดอาวุธอะไรอย่างนี้นะครับ enchant เนาะ นี่ครับ คลิกเพื่อเปิดได้นะครับ ก็ใช้เงิน ห้าพัน นะครับ ในการซ่อมของนะ แต่ว่าผมยังไม่มีเงิน โอเค อันนี้ก็จะเป็น coin นะครับ ผม coin นี่เหมือนเราจะต้องเอาไปแลกนะ quest ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย พวกสมุดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อย coin ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือ หนึ่งพัน coin หนึ่งพัน บาทนะครับ น่าจะต้องซื้อนะครับ แล้วก็น่าจะเอาไปแลก quest อะไรสักอย่างหนึ่งนะ quest รายวันนะครับนำไปแลกกุญแจ นี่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 นะครับ ก็สามารถเนี่ยหาของมานะครับ เนี่ยหาเหล็กหาอะไรเนี่ยทองนะครับ เอามาแลกเป็นสมุด quest ได้เนาะทุกคน นี่นะครับ เห็นปะแล้วก็ไอ้สมุด quest เนี่ยนะครับ เอามาแลกเป็นกุญแจได้นะ นี่พวกเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับ โอเค เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น quest สำหรับผู้เล่นหาแร่นะครับ แล้วก็นำมาแลกเลย เฮ้ย quest หวยแดกอะไรวะเนี่ย มี quest หวยแดกด้วย โอ้ อ๋อนี่ไง ก็คือเนี่ยเราเอาเงินของเราเนี่ยเอามาแลกนะครับ เนี่ยเป็น coin อะครับ นำมาแลกสมุด quest ได้นะฮะ แล้วก็นำสมุด quest ผสมกับ netherite เอามาแลกเป็นอันนี้ได้นะครับ เป็นคาถา queen นะครับคาถา queen ก็ ก็สายฟรีก็ได้นะ สายฟรีก็ชิลเลยนะครับนี่ quest เหล็กอะไรอย่างงี้นะครับนำเพชรมาแลกชุดเกราะเพชร quest netherite ก็มีนะ อุ้ยเจ๋งว่ะ โอ้ ผมว่าอันนี้คุ้ม เนี่ย ผมว่าอันนี้คุ้มนะ สายฟรีสายฟรี นะครับนี่หุ้ย Shadow Steel อ่ะ คือแฟชั่นเขาเยอะมากครับ เออจริง เฮ้ยนี่อันนี้อะไรนี่อะไรอ่ะอ๋อกาชา quest นะครับ นี่ก็เอามาแลกตรงนี้นะครับ กับกาชา quest นะแต่ว่าผมไม่มีอ่ะนะครับ แล้วก็จะมีลอตเตอรี่เสี่ยงทายนะครับสุ่มเวลาแจกทุกวันนะครับ ลอตเตอรี่เสี่ยงทายเหรอ อ๋อ หวยแดกนะครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ อ๋อกำลังปรับปรุงนะครับผม โอเค ส่วนใน quest ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ลองมาดูกันได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบการทำ quest นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แล้วถ้ามี bug มีอะไรก็แจ้งแอดมินได้เลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Discord นะครับผมก็กดแล้วเนี่ยก็จะมี Discord ขึ้นมานะคุณผู้ชมก็สามารถไปเข้ากันได้นะครับวันนี้อะไรวะเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลยใครวะเนี่ยแอดมินเนาะแอดมินตัวใหญ่มาก โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นกฎนะก็อย่าลืมมาอ่านกฎกันด้วยเฮ้ยนี่ใครมีสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว โอ้สัตว์เลี้ยงครับในที่สุดผมก็เจอแล้วนะครับเดี๋ยวมาส่งสัตว์เลี้ยงกันต่อเฮ้ยเฮ้ยหมูหมูเด้งเหรอใช่ปะหมูเด้ง <laughs> หมูเด้งเฮ้ยขอหมูเด้งดิใช่ไหมหมูเด้ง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 ไหมเฮ้ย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 ได้จริงได้จริงผมลองเรียกสัตว์เลี้ยงมาแป๊บหนึ่งนะครับอ่าใช่ปะใช่หมูเด้งปะเอ้ยไม่ใช่เฮ้ย hippo baby เฮ้ยหมูเด้งใช่ดิมันคือหมูหมูเด้งหมูเด้งเฮ้ย โอ้ยมีโอ้ยมีหมุนเด้งกันเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ยเขาตีเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ยตีหมูเราทำไมอ่ะเอ้ย ตีฮิปโปเราทำไมอ่ะ นาย โอ้จบแล้ว โอ้นายคืออะไรอ่ะตีฮิปโปเราทำไม โอ้ยอยู่ดีเท่มากนี่ นายตีฮิปโปเราทำไมนาย โอ้โห นี่ครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะ นี่คืออะไรจุดเกิดบอสนะครับจุดเกิดบอสก็จะมีบอสเกิดด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะตีบงตีบอสนะครับ รอบอสเกิดนะครับแล้วก็น่าจะมาตีได้นะครับอ่ะโอเคในส่วนนี้ก็จะเป็นวาร์ปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าโปรเทคเนาะก็เนี่ยราคา ประมาณนี้ครับลองมาดูได้นะครับ นี่มาดูวาร์ปมาดูวาร์ป โอเคก็มาในส่วนของการวาร์ปนะครับผมก็บอกเลยนะครับมีมินิเกมเยอะแยะเลยนะครับผมทั้ง One Block นะครับอ่ะ One Block ใครชอบเล่น One Block บ้างผมคนหนึ่งที่ชอบเล่น แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นมินิเกมยิงปืน พี วี พี นะครับผมก็ยิงซอมบี้เนาะเฮ้ยน่าสนใจนะนะครับน่าสนใจนะครับนี่โซนยิงปืนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Survival นะครับนี่ Survival มันจะมีโลกหาของนะครับนี่ประมาณนี้เนาะนี่ หนึ่งหมื่น บล็อกคูณ หนึ่งหมื่น บล็อกนะครับตายของไม่ตกเปิด พี วี พี สุ่มจุดเกิดนั่นเอง นะครับอันนี้ก็อะไรอ่ะอันนี้จะเป็นโลกสร้างบ้านปะหาของเหมือนกันเลย นะครับอ่ะโลกหาของขนาด สองหมื่น บล็อกคูณ สองหมื่น บล็อกเนาะนะครับตายของไม่ตกเปิด พี วี พี สุ่มจุดเกิดอ่าอันนี้เป็นฟาร์มมอนนะครับนี่เป็นฟาร์มมอนนะฮะก็อันนี้น่าจะเป็นไปแค่ฟาร์มมอน เฉยๆเลยนะครับอันนี้เป็นโซน พี วี พี ไปลองฝีมือนะตายของไม่ตกเหมือนกันเลยหุ้ยก็โหมีแยกโซนเยอะเลยนะครับทุกคนแต่ว่า มาดูนี่ก่อน One Block นะครับมาดู One Block นะครับก็ ในส่วนของการสร้างโลก One Block เนี่ยก็พิมพ์ตามเขาได้เลยเนาะนี่ครับทับ โอ บี นะครับไปสร้างโลกกันดีกว่าทับ อ่า โอ บี นะครับ เรียบร้อยนะครับผมอ่า นี่ครับเราก็มาในส่วนของ โลก One Block แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับ Welcome to One Block นะครับนี่ นะฮะ เป็นไง ใครชอบเล่น One Block บ้างนะครับพอเราเข้ามาโลกเนี่ยนะครับของต่างๆเราก็จะเอ่อหายไปหมดเลยครับโดนรีหมดเลยแต่ว่าไม่ต้องตกใจเนาะกลับไปที่ spawn มันก็มีของเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ ก็เนี่ย one block ก็ ตีแบบนี้ได้เลยครับขุดบล็อกไปนะครับทำอาณาเขตพื้นที่ของตัวเองเนาะ นี่ สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับผมใครที่อยากแบบเล่น one block กับเพื่อนเอ้ยน้องหมูใครที่อยากเล่น one block กับเพื่อนนะครับก็ผมบอกเลยนะเหมาะจริงนะครับนี่ผมก็ได้เพื่อนละหนึ่งหนึ่งตัวนะครับนี่ก็ทำเอาชีวิตรอดไปนะครับหาของตีบล็อกไปนะครับจนกว่าเราเนี่ยจ จะมีทรัพยากรต่างๆนะครับผมก็สามารถ มาดูกันได้นั่นเองนะในส่วนของ One Block นะครับก็นี่ครับก็เอาชีวิตรอดไปเลยนะครับก็ตามสไตล์ที่คนถนัดเลยนะครับถนัดแบบไหนก็เล่นได้เลยนะครับ โอเคถอยไปก่อน นะนี่ครับก็ตีบล็อกกันไปนะ ยาวๆครับผมใครที่ชอบเล่นนะครับสนุกจริงนะครับกับโลก One Block นะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะทุกคนก็ทับ spawn นะครับ โอเคเพื่อกลับมานะครับผมเห็นปะของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่ นะครับผม ของเราก็ กลับมาแล้ว เย้ไปเดี๋ยวผมอยากจะไปดูการยิงปืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอยากจะ ทดลองดีว่าผมจะแม่นขนาดไหนนะนี่ครับ พี วี พี โลกยิงปืนด้วยปืนยิงซอมบี้ แจกไอเทมฟรี โอ้ เฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับมีปืนให้ด้วย แล้วก็มีชุดเกราะเหล็กนะครับมีอาหารให้นิดนึงนี่คืออะไรอ๋อเอามาแลกเอามาแลกได้ นะครับ เฮ้ย ได้ปืนมาได้ไงเฮ้ย เฮ้ย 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 ขอบคุณมาก ซูมยังไงอะ อ๋อซูมอย่างนี้ โอเคโอเค อันนี้ก็ น่าจะเอาอ๋อนี่ไงเอามาแลกปืนได้นะครับพวกแร่ถ้าเราแร่มาเนี่ยเอามาแลกปืนได้นะครับ นี่ นะครับ มือถือก็เข้าได้เลยนะทุกคนมือถือก็เล่นได้นะครับ ผมบอกเลยนะสนุกแน่นอนนะครับ คล้ายๆแบบแนวแบบ โลกล่มสลายเลยนะ อันนี้คือ เฮ้ย เฮ้ย แอดมินแอดมิน เฮ้ยมันมันมัน นี่ครับก็จะมีซอมบี้ประมาณนี้ อืมอืม อืม อืม ยิงคนได้ปะ ถามแอดมินดิ ยิง ยิงคนได้ไหมครับ <laughs> เฮ้ยยิงได้ด้วย เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับโหมดยิงปืนนะฮะอุ้ยซอมบี้น่ากลัวอยู่นะแต่ว่าไปเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยโอ้โอ้โอ้โดนตลบหลังครับโดนตลบหลังเฮ้ยซอมบี้วิ่งไวจัดอืมอืมนี่เฮ้ยกระบอกอันนี้แรงจัดเลยอ่ะสองทีซอมบี้แตกเฮ้ยแอดมินโดนลุมมายิงแอดมินดิยิงแอดมินได้ไหมโอ้ย <laughs> ผมผมยิงแอดมินผมยิงแอดมินแตกเหรอเฮ้ยอันนี้มันตัวใหญ่อะเป็นบอสปะเนี่ยบอสปะเนี่ยโอ้ยพ่นพิษได้ด้วยเฮ้ยพ่นพิษได้ด้วยโอ้ยมัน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 ได้เวลด้วยนะทุกคนเนี่ยได้เวลได้เนื้อนะครับได้ของเอาไปแลกเอาไปปืนได้ด้วยเห็นปะพวกถ่านพวกเนี้ยเก็บเก็บไปหมดให้หมดเลยเอาไปแลกพวกปงพวกปืนได้นะครับเฮ้ย <laughs> โดนโดน <laughs> ผมโดนผมโดน แอดมินยิงผมแอดมินยิงผมนี่แตกโอ้ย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 แอดมินยิงผมผมก็เลยสวนกลับเดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยแอดมินแอดมินเฮ้ยเฮ้ยผมโดนกับแอดมินนะทุกคนผมโดนแอดมินผมโดนกับแอดมินฮะ <laughs> ผมโดนกับแอดมินฮะเฮ้ยมันอยู่นะจะว่าไปทุกคนกระสุนก็รีเองนะไม่ไหมก็ถ้าเจอคนเนี่ยเรายิงคนได้นะทุกคนยิงคนได้ยิงคนได้นะฮะนี่มาฟาร์มเวลได้เลยครับฟรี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 ฟาร์มเวลได้ฟรีฟรีโอเคอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะนะครับเนี่ยเหมือนโลกล่มสลายอะไรมันเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเสียงปืนอาจจะเป็นคนอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากไว้นี่ก่อนละกัน นะฮะ ไปเรากลับไป spawn ดีกว่าทุกคน มันมากนะครับ โหมดนี้ทุกคนลองมาดูกันได้นะ ก็กลับ spawn ก็พิมพ์ทับ spawn ได้เลยนะครับ นี่เราก็จะกลับมาที่ spawn แล้ว อ่าโอเค นะครับ ก็ มีอะไรให้เยอะเลยนะนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ยังไม่หมดอีกนะทุกคน เอ้ยอะไร ใครใครทุบอะไร เดี๋ยวผมอยากจะเรียกหมูเด้งผมมาหมูเด้งอ่ะ เอาหมูเด้งมาดิ อ่าหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งเมื่อกี้โดน ทำร้ายนะครับอ๋อนี่ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับตั้งชื่อแล้วก็ขี่ได้ด้วยนี่ขี่หมูเด้งอันนี้ <laughs> ขี่หมูเด้งขี่หมูเด้ง <laughs> ทุกคนดูดิ ขี่หมูเด้ง นะฮะอันนี้ก็ จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราได้มานะครับจากกล่องสุ่มเนาะนี่ นะครับก็สามารถขี่ได้นะครับ หมูเด้ง เฮ้ย เอาเอาเอา เอาเอาเอา โดนคนทำร้าย เอาเอา โดนคนทำร้ายเอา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  ทำไมเราเห็นหมูเด้งไม่ได้นะเหรอ เฮ้ย อะไรของเขาเดี๋ยวเอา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  เอาดิเอาดิ อ่ะเอาดิเอาเอาดิ เอาดิ เอาดิ เออ อะไรเนี่ยเห็นหมูเด้งไปไม่ได้เลยเหรอ โอเค นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยมินิเอ่อมินิเกมเราดูแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของ Survival นะครับก็ เอ่อเป็นโลกหาของเนาะนี่ครับ ก็ ใครอยากจะมาเข้าโซนไหนก็ ลองเข้าได้เลยเฮ้ย อะไรอ่ะน้องชาย น้องชายจะมาตีหมูเด้งเหรอหมูน้องชาย นี่ครับไปเข้าตามเลยไป เข้าตามดินี่ เอ้ยเอ้ยหมูเด้ง ไม่นะหมูเด้ง ขอขี่หมูเด้งดีกว่า ขี่หมูเด้งผจญภัยนะครับ อ่าโห อย่างกับโห อย่างกับโลกแฟนตาซีครับสวยมากนะครับก็ยังว่านะครับมันแบบเน้น RPG ด้วยนะครับก็ผมบอกเลยนะครับสีสันสวยงามมาก อันนี้จะเป็นโลกหาของนะครับขนาดสองร้อยเอ้ยขนาด สองหมื่นคูณสองหมื่นบล็อกนะครับจะบวกสองร้อยซะแล้ว นะครับเป็นโลกหาของเนาะนี่ส่วนแฟชั่นของเราก็จะติดตามเรามาเนาะนะครับพวก ของต่างๆที่เราเอ่อได้มานะครับอุ้ย อันนี้เลยที่ปั๊ม อืม มีที่ปั๊มตะบองเพชรด้วยนะครับตรงนี้ขนาด สองหมื่นคูณสองหมื่น เนาะ มันก็ไม่เหมาะกับการสร้างบ้านนะครับ ก็เน้นหาของนะครับทุกคนส่วนการสร้างบ้านเนี่ยผมแนะนำเล่น one block นะครับ สนุกสนุก นะครับผมเล่น one block สนุกนะครับ ก็แล้วแต่ครับทุกคนชอบแบบไหนก็ ลองมาดูกันได้นะ อันนี้ผมไม่ได้ เอ่อไม่ได้บังคับนะครับ ให้ตัดสินใจกันนะ นี่แต่มามาให้ดูนะครับว่านี่คือโลกหาของเนาะ นะครับ ก็ ลองมาดูกันได้ นะครับผมโอเค แล้วก็เหลือ พี วี พี ไหมเราลองไปดู พี วี พี นะครับ พี วี พี เนี่ยอาจจะ มีคนเยอะนะครับ คนเยอะอยู่นะทุกคนดูดิ อันนี้ขนาดเอ่อมันจะน่าจะเปิดเทอมมาแล้วนะ ผมเล่นช่วงตอนบ่ายสามโมงสี่โมงอะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมาก คุณผู้ชมก็มาหาเพื่อนได้ โอเคตอน พี วี พี ครับ คือ พี วี พี เนี่ย เรามีเซตที่เราสุ่มได้มา หรือว่าเราที่มีเซตที่เราแบบติดตัวมาก็เอามา พี วี พี ได้นะทุกคน แต่ว่าไม่มีคนอะ อืม อันนี้เป็นสนาม พี วี พี นะครับนี่ เป็นสนาม พี วี พี เลยนะครับ นี่สามารถมา พี วี พี กันได้เลย ตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้องรอคนเข้ามานะครับ หรือว่านัดกันมา ต้องนัดกันนะครับ ต้องนัดกันแบบให้กดเข้ามาจะได้ มาเจอกันนะครับ ก็ ลองมาดูได้นะ แต่ถ้ามีคนเนี่ยผมผมน่าจะลงไปสู้แหละ แต่ว่าไม่มีคนนะดิ เออเขาน่าจะเน้นกันแบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ นะครับ one block นะครับ พี วี พี ก็ อาจต้องรอครับ รอคนที่แบบ เซตเจ๋งๆนะครับ แล้วก็มาต่อสู้กันเนาะ ก็ลองมาดูได้นะครับผม ก็สำหรับ ในส่วนของ พี วี พี นั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะผมก็ทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Mineflash นะครับ ผมบอกเลยมีอะไรให้เราเล่นหลากหลายเลยนะครับ ผมประทับใจระบบโมเดลแฟชั่นต่างๆนะฮะคือสวยมากนะครับ ก็คือลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดีนะครับ มือถือก็สามารถเล่นได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถชวนเพื่อนชวนอะไรคนรู้จักมาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวเรียกหมูเด้งมาก่อน หมูเด้งหมูเด้ง นะ <laughs> โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็โดนไล่ตีอีกแล้วนะครับ เรียกหมูเรียกฮิปโปมาทีไรโดนตีทุกที นะฮะ ก็ <laughs> เฮ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น อ่ะมาดิ โอเค ประมาณนี้ทุกคนขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ยังไงก็ต้อง นะครับขอบคุณทางเซิร์ฟเวอร์ Mineflash ด้วยนะครับ ผมที่สนับสนุนกันนะครับ ผมคุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ ผมผมทิ้ง ไอ พี ไว้ให้ทางด้านล่างเลยนะครับ ผมก็โอเค เจอใหม่ครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับวันนี้ บ๊ายบาย เย้